สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่อาจารย์หน่อยแน่ Channel นะคะ วันนี้อาจารย์หน่อยแน่ไม่ได้มาทำคลิปจิตวิทยานะคะ แต่ว่าจะมาดูดวงให้นะคะ ส่วนพากินพาวิ่งพาเที่ยวนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยจะมีโยคะด้วยนะคะสำหรับการที่ต้องมาดูดวงนะคะ อันนี้ก็บอกสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะคะ ก็คือเป็นความสามารถพิเศษของอาจารย์หน่อยแน่นะคะ สมัยที่เจ็ดขวบนะคะ ก็สามารถที่จะอ่านตำราพรหมชาติ แล้วก็ทำนายดวงให้คุณพ่อคุณแม่คนในบ้านนะคะ แล้วก็มีคนที่รู้ข่าวก็มาขอให้ดูดวงนะคะ อ่านตำราให้เกิดปีชวดฉลูเดือนอ้ายเดือนยี่เดือนอะไรเงี้ยนะคะ แล้วจะเป็นยังไง แล้วก็มีนับเวียนตกปราสาททองตกคือคาหรือตกอะไรแบบมันเนี้ยนะคะ จะดูแบบตรงนี้ให้นะคะ ตามปีนักษัตริย์แล้วก็การนับอายุนะคะ แล้วก็ได้ค่าดูหมอนะคะ ค่าแม่หมอเนี่ยเป็นขนมเป็นผลไม้นะคะ แล้วก็เป็นเงินบ้าง ห้าบาทนะคะ สิบ บาท แบงค์สิบ นี่คือดีใจหนักมากนะคะ เพราะว่าแบงค์สิบนี่มีค่าสำหรับเด็กสมัยก่อนมากนะคะ แบบเยอะมากนะคะ ก็สมัยนั้นไม่มีเหรียญสิบนะคะ <laughs> เกิดไม่ทันใช่ไหม <laughs> นะคะ อ่า โอเค นะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าสำหรับดวงตรงนี้จะเป็นดวงของชาวราศีพิจิกนะคะ เป็น เอ่อ การทำนายดวงโดยที่ให้ไพ่เนี่ยนะคะ เป็นผู้ที่กำหนดออกมานะคะ ว่าจะให้เป็นดวงความรักของชาวราศีพิจิกในสถานะแบบไหน status อะไรนะคะ อาจารย์ก็จะทำนายไปตามไพ่นะคะ เดี๋ยวจะเปิดเป็นไพ่สองกองนะคะ เป็น Random ความรักนะคะ ของชาวราศีพิจิกว่าพลังงานความรักแบบไหนที่จะขึ้นมาในเดือนนี้นะคะ อืม สำหรับตรงนี้เป็นการดูดวงทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครโดยเฉพาะนะคะ จะให้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกเรื่องคงเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูแบบมีวิจารณญาณด้วยนะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงนี้พลังงานความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนครึ่งเดือนแรกนะคะ ของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ มี Hermit เข้ามานะคะ ตรงนี้แล้วกันนะคะ ไพ่ฤาษีต่อไปไพ่เก้าเหรียญค่ะ <laughs> ยังไงเอ่ย มีไพ่ของราชินีเข้ามาแล้วนะคะ นึกว่าปีกวิเวกไปซะแล้ว <laughs> แล้วก็มี เอ่อ ไพ่ของ Justice นะคะ ไพ่แห่งความยุติธรรม Tower ค่ะ โชคดีมากๆนะคะ ที่ Tower มาพร้อมกับ Justice นะคะ มีราชินีดาบ มีไพ่สิบถ้วยค่ะ ต่อด้วย เอ่อ ไพ่ของเก้าไม้เท้านะคะ อันนี้จะไม่เห็น ไม่เห็นอันข้างล่างนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เถิบมาให้นิดนึงนะคะ สิบถ้วย เก้าไม้เท้านะคะ แล้วก็ The World ค่ะ อ่า โอเคนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย เดี๋ยวถ้ายังไงอาจารย์เปิดให้ เอ่อ ดูทีละใบอีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้มาดูกองของฝั่งของคู่ของคุณบ้างนะคะว่าเขาจะได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ มาลองลุ้นดูนะคะว่าจะเป็นความรักของชาวพิจิกในรูปแบบไหนอย่างไรนะคะ จะมีเรื่องราวความรักอย่างไรบ้างนะคะ ดูกันนะ ใบแรกนะคะ เป็นสิบดาบเลยค่ะ ใบที่สองนะคะ ได้ไพ่ฤาษีเหมือนกันเลย <laughs> ยังไง สิบไม้เท้าค่ะ เอ่อ เด็กถือไม้เท้าค่ะ แปดไม้เท้านะคะ The Star ค่ะ The Sun ด้วยค่ะ อืม ฝั่งคุณได้ The World ฝั่งเขาได้ The Sun นะคะ มี เอ่อ เจ็ดไม้เท้านะคะ ขอจบอีกหนึ่งใบ เป็นเดทนะคะ ขอพลังงานความรักนะคะ ที่ช่วยเชื่อมระหว่างคุณนะคะ กับคู่รักของคุณนะคะ ขอเป็นชุดนี้นะ ขอพลังงานความรักนะคะ สองใบ มี อัลเคมีค่ะ Letting go นะคะ มาดูฝั่งแรกนะคะ ฝั่งของคุณแต่ว่าไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ ฝั่งคุณนะคะ ชาวพิจิกเปิดมาได้ไพ่ของฤาษีนะคะ มาพร้อมกับเก้าเหรียญนะคะ ในช่วงนี้คุณชอบที่จะเหมือนแยกตัวเองออกมานะคะ ค่อนข้างที่จะรู้สึกเบื่อเบื่อไม่ชอบเข้าสังคมนะคะ เป็นพลังงานของการใช้ความคิดอยู่กับความรู้สึกนะคะ หรือว่ามาศึกษามาเรียนรู้อะไรบางอย่างนะคะ เอ่ออาจจะเป็นการเรียนด้วยตนเองเรียนออนไลน์หรืออะไรตรงนี้นะคะหรือว่าอยู่กับสิ่งที่คุณชอบมุ่งมั่นทำกิจกรรมอะไรกับสิ่งที่คุณชอบก็ได้นะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบหาความรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับกิจกรรมเกี่ยวกับสิ่งที่คุณกำลังชื่นชอบตรงนั้นนะคะเพื่อที่จะพยายามทำมันให้ดีที่สุดนะคะเหมือนเป็นช่วงที่ความรักของชาวราศีพิจิกในช่วงแรกๆเนี่ยนะคะยังค่อนข้างที่จะนิ่งๆเงียบๆนะคะ ไม่อาจารย์ไม่เห็นพลังงานของ ของความเศร้าหรือว่าความอะไรนะคะแต่ว่าเป็นลักษณะของ การอยากอยู่คนเดียวอะนะคะการเบื่อในการเข้าสังคมอะไรก็ได้นะคะแล้วก็ต้องการเรียนรู้หรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะที่เป็นความมุ่งมั่นของคนของคุณนะนะคะหรือว่าตรงนี้น่าจะเป็นชาวพิจิกที่โสดหรือเปล่านะคะค่อนข้างที่จะแบบ เหมือนรักอิสระในตนเองมากๆนะคะตรงนี้ อืมเพราะว่ามีไพ่ของราชินีเข้ามานะคะ Empress เข้ามามาพร้อมกับ Justice นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ The Tower นะเพราะนั้นตรงเนี้ย อาจจะเป็นเรื่องราวของคนที่เคยแต่งงานแล้วนะคะเป็นได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะคะแต่งงานแล้วแล้วก็ผ่านเหตุการณ์ที่ เป็นเขาเรียกว่าความแตกหักทางความรักนะคะ ทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันล่มสลายไปนะคะแล้วก็ต้องลงเอยด้วยการหย่าร้างนะเพราะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นเป็นคนที่เป็นม่ายก็ได้นะคะหย่าร้างแล้วก็คือ อาจจะแบบว่ามีการแบ่งสินสมรสหรืออะไรกันแล้วนะคะก็เลยทำให้ตรงเนี้ยคุณก็เป็นอารมณ์แบบอยู่คนเดียวมีสมบัตินะคะมีทรัพย์สินนะคะอยู่คนเดียวแบบมีความสุขก็ได้นะคะอาจจะมีความสุขมากกว่าตอนที่คุณแบบอยู่แบบเป็นคู่ก็ได้นะคะตรงเนี้ยอืม คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำอะไรบางอย่างก็ได้นะคะตรงนี้อาจารย์มองว่าโดยพื้นบุคลิกภาพของคุณเนี่ย อาจจะเป็นคนที่เหมือนมีความเข้มแข็งนะคะ มีความเข้มแข็งมีความเด็ดเดี่ยวมีความกล้าหาญนะคะบทจะทำอะไรเนี่ยถ้าอยากจะทำแล้วลุยพร้อมที่จะทำนะคะหรือบางทีอาจจะชอบเอาชนะด้วยก็ได้นะคะแต่ด้วยความเป็นราชินีดาบเนี่ยคุณเป็นคนที่เหมือนอารมณ์เปลี่ยนแปลงง่าย นะคะบางทีบทกำลังจะทำแบบเต็มที่เต็มที่บางทีถ้าคุณเบื่อขึ้นมา คุณไม่เอาอะนะคะคุณก็ไม่เอาคุณก็ทิ้งเหมือนกัน นะคะเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะเพราะนั้นเอ่อค่อนข้างลำบากเหมือนกันนะคะในการที่ คุณจะต้องแบบ คือยังไงอะคุณจะต้องไปแบบ พยายามทำตามมารยาทหรืออะไรที่จะอยู่ในสังคมอะนะคะคุณก็เลยเหมือนกับว่าเลือกที่จะอยู่คนเดียวนะคะไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากหาใครนะคะเป็นตัวของตัวเองมีความสุขในสิ่งที่คุณอยากทำได้อย่างเต็มที่นะคะหรือว่าอยู่กับกลุ่มคนที่คุณสนิทด้วยเท่านั้นนะคะไม่ค่อยแบบ ชอบออกงานสังคมหรือไม่ค่อยไม่ค่อยชอบไปเจออะไรที่แบบว่ามันต้องใส่หน้ากากเข้าหากันน่ะนะคะ หรือบางคนอาจจะเรียนรู้ในเรื่องของทางศาสนานะคะ ในเรื่องของสายธรรมะไปปฏิบัติธรรมนะคะ ทำให้จิตใจสงบมากขึ้นก็ได้นะคะ อาจารย์มองว่ามันเป็นช่วงที่คุณกำลังเรียนรู้นะคะ ชีวิตพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณของคุณไปอีกขั้นหนึ่งก็ได้นะคะ หรือว่าคุณก็รู้ตัวนะคะว่าคุณเนี่ยค่อนข้างมี เอ่ออารมณ์ที่ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะคะ ก็เลยพยายามที่จะเหมือนแก้ไขนะคะตรงนี้นะ อืม เหมือนกับว่า อาจจะมีใครบางคนที่คุณได้เจอนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าคนเนี้ย น่าจะเป็นคนที่เข้ามาในชีวิตมาอยู่ด้วยกันกับคุณได้นะคะ เป็นครอบครัวเดียวกันได้นะคะ แต่ว่า คุณยัง กล้าๆกลัวๆนะคะ กับความรักเพราะว่าครั้งที่ผ่านมาคุณก็เหนื่อยมากนะคะ คุณก็เลยเหมือนกับ รีรีรอๆว่าตรงเนี้ยเขาใช่ไหมนะคะ เหมือนกับอืม พยายามลองศึกษาลองแบบเหมือนพูดคุยนะคะ แต่เหมือนกับว่าก็ยังรอดูท่าทีของทางนู้นอยู่นะคะ แต่สิ่งที่มันมาเป็น บทสรุปของความรักของคุณในครั้งนี้ก็คือ มันเป็นอะไรที่มันเป็นการเปลี่ยนโลกของคุณนะคะ คนที่เขาเข้ามาเนี่ย เขาช่วยทำให้คุณแบบเหมือนเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทัศนคติในเรื่องอะไรบางอย่าง ยอมรับความเป็นตัวของคุณนะนะคะ เข้าใจในตัวของคุณแล้วก็เหมือนกับว่าช่วยคุณนะคะในเรื่องของการพัฒนาทางจิตวิญญาณนะคะ ภาพของ The World จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แบบเป็นแบบคนที่ประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐีเป็นอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเป็นการหลุดพ้นนะคะจากบ่วงปมจากความรู้สึกลบๆอะไรในใจนะคะ ภาพของผู้หญิงที่ตรงนี้ เทพีองค์นี้นะคะที่มีผ้าที่หลุดตรงนี้ก็คือหมายหมายถึงการปลดเปลื้องความรู้สึกลบๆพลังงานอะไรแย่ๆนะคะในตนเองนะคะ เลิกกดดันนะคะ เลิก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เลิกยึดติดกับความทุกข์หรืออะไรบางอย่างนะคะ ที่มันเหนี่ยวรั้งคุณกับอดีตหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถไปต่อได้นะคะ มีการ มีการเข้าใจชีวิต มีการเข้าใจโลกใบนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะอยู่กับโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุข รวมทั้งยังสามารถที่จะส่งผ่านความรู้นะคะ ในเรื่องของการอุทิศตัวแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจบด้วยไพ่ The World นะคะ อาจารย์รู้สึกว่าเป็นการจบที่ดีงามมากๆนะคะ เหมือนกับว่าตรงนี้ขึ้นต้นมาด้วยไพ่ของฤาษีนะคะ เป็นช่วงที่คุณกำลังจะพัฒนาในเรื่องของยกระดับจิตใจจิตวิญญาณของคุณนะคะ แล้วท้ายที่สุดเนี่ย ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ ทำได้โดยมีคนที่ คุณอาจจะเจอคนดีๆนะคะ ในขณะที่คุณไป ไปวัดไปปฏิบัติธรรมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะ แล้วเขาก็ช่วยส่งเสริมเกื้อกูลคุณนะคะ อาจจะเป็นคู่บุญก็ได้นะคะ เพราะว่าเข้ามาหลังจากที่คุณผ่าน The Tower ไปแล้วนะคะ ผ่านความผิดหวังได้ เขาเรียกว่า เอ่อ ใช้วิบากกรรมนะคะ ในความรักตรงนั้นไปแล้วนะคะ แล้วพอมาเจอทั้ง สิบ ถ้วยทั้ง The The World ตรงเนี้ย น่าจะเป็นคู่บุญของคุณนะคะ ที่จะส่งเสริมให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ มาดูฝั่งเขาบ้าง ฝั่งของเขาเป็นยังไง เขาเป็นสิบดาบนะคะ เขาเพิ่ง มีเหตุการณ์สูญเสียอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ อาจจะคนรักเนี่ย เอ่อ เหมือน เลิกลาไปนะคะ หรือว่ามีคนใหม่ไป หรือว่าถ้าไม่จากเป็นอาจจะจากตายนะคะ อาจจะประสบอุบัติเหตุแล้วเสียชีวิต แล้วก็ยังความโศกเศร้าเสียใจกับเขาค่อนข้างมากนะคะ เขาก็เลยค่อนข้างเก็บตัว หรือว่าเขาก็มา ปฏิบัติธรรมแล้วก็มาเจอกับคุณก็ได้นะคะ หรือว่าจะเจอกันในที่อื่นที่เป็นสถานที่ที่ค่อนข้างมีความสงบนะคะ บางคนอาจจะเป็นศาสนาคริสต์เป็นในโบสถ์นะคะ หรือว่าเป็นที่ที่เป็น ที่ที่สงบนะคะ แล้วก็เป็นที่ที่อาจจะเป็นสวนสาธารณะนะคะ ในมุมที่สงบสงบนะคะ บางคนอาจจะเป็นในห้องสมุดหรือในที่ไหนที่มันมีมีความสงบนะคะ มีพลังงานแห่งความสงบนะคะ ที่เหมือนเฮอร์มิตฤาษีคนนี้นะคะ เข้าไปเหมือนเข้าไปศึกษาเรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เหมือนเข้าไปทำใจไปเยียวยาตนเองก็ได้นะ เหมือนกับว่าเขาค่อนข้างเหนื่อยมากนะคะ กับความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ กับชีวิตที่ผ่านมาเป็นสิบไม้เท้านะคะ มีความพยายาม มีความต่อสู้ชีวิตต่อสู้เพื่อความรักมาค่อนข้างมากนะคะ แล้วมันก็เหมือนกับว่าความรักตรงนี้ก็มาจบลงไปอย่างกระทันหันนะคะ สำหรับสิบดาบตรงนี้นะ เหมือนหลังจากที่เขาพยายามทำใจนะคะ เขาพยายามที่จะ เลือกนะคะ เลือกทางเดินของตัวเองนะ บางคนเนี่ยอาจจะเปลี่ยนงานใหม่หรือออกมาทำธุรกิจหรืออะไรส่วนตัวก็ได้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็สิ่งที่เขากำลังทำเนี่ยนะคะ หรือได้เริ่มทำมาแล้ว เห็นถึงความสำเร็จนะคะ เป็นแปดไม้เท้านะ อาจจะเป็นด้วยบุญกุศลที่เขาก็แบบไปทำในเรื่องของความดีไปเป็นจิตอาสาหรือเป็นอะไรมาตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็เลยส่งผลทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ มีชื่อเสียงโด่งดังนะ เขาอาจจะเป็นคนที่ เอ่อเป็นที่รู้จักของคนอื่นก็ได้นะคะ เป็นยูทูบเบอร์นะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จทางธุรกิจทางอะไรบางอย่างนะคะ เป็นคนที่น่าสนใจนะ ตอนนี้กำลังมีชื่อเสียงนะ อาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนกำลังฮอตกำลังอะไร เพราะว่า The Star นะคะ มาพร้อมกับ The Sun น่ะ เป็นพลังนะคะ ทั้ง ทั้งหยินทั้งหยางเลยนะคะ <laughs> ประสบความสำเร็จแบบว่า ได้เหมือนอาจจะเป็นจุดที่แบบ ท็อปสุดนะคะ เป็นจุดสูงสุดในชีวิตของคนคนนี้แล้วก็ได้นะคะ หลังจากที่เขาก็ใช้วิบากกรรมในชีวิตของเขานะคะ มีสิบดาบตรงนี้ขึ้นมา ดวงคุณสองคนคล้ายกันเลยนะคะ นะ แล้ว ณเวลานี้นะคะ เขากำลังพยายาม เอ่อ ขจัดความรู้สึกนะคะ อะไรก็ตามที่มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีที่เขาแบบเหมือนอาจจะคิดโทษตนเองนะคะ หรือคำวิพากษ์วิจารณ์จากคนอื่นที่มองเขาในแง่ลบก็ได้นะคะ เขากำลังพยายามที่จะจบความรู้สึกตรงนี้นะคะ แล้วเริ่มใหม่นะ คนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่คิดมาก เป็นคนที่หวั่นไหวง่ายนะคะ อืม เป็นคนที่ เหมือนก็กังวลเหมือนกันนะคะ กับการที่จะมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะ แต่การที่เขาได้มาเจอคุณนะคะ เป็น The Sun นะคะ เขารู้สึกว่าการที่เขาได้มาเจอคุณเนี่ย ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไรที่เหมาะกันกับเขานะคะ เป็นอะไรที่เหมือนเข้ามาเติมเต็มความสุขในชีวิตของเขานะคะ ทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยมันมีสีสันนะคะ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆร่วมกันนะคะ ได้รู้สึกได้รับพลังบวกนะคะ จากการให้กำลังใจของคุณหรืออะไรตรงนี้ก็ได้นะคะ อืม เพราะฉะนั้นตรงนี้เหมือนเขารู้สึกว่าชีวิตมันจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะ เขารู้สึกอยากที่จะเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งกับ เอ่อ คุณนะคะ พลังงานความรักนะคะที่เชื่อมกันไว้นะคะ สำหรับคุณก็คือ การเริ่มใหม่การไปต่อนะคะ letting go ตรงนี้นะคะ อืม เหมือนกับว่ามันเป็นช่วงชีวิตที่มันอยู่กับตัวเองอะมาสักพักหนึ่งทั้งคู่เลยนะคะ อยู่กับงานอยู่กับอะไรที่แบบมันจำเป็นต้องเป็นภาระหน้าที่ที่ต้องทำนะคะ ยังรู้สึกว่าชีวิตมัน มันอยู่กับจุดเดิมๆมาแบบพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่ามาถึงณจุดนี้นะคะ ฝั่งคุณนะคะ มีสิบถ้วยนะคะ มี The World นะคะ ฝั่งเขานะคะ มี The Star มี The Sun เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตของคุณสองคนเนี่ยได้เวียนมาบรรจบหากันนะคะ แล้วพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ พร้อมที่จะไปต่อด้วยกันนะคะ Letting go ตรงนี้ก็เลยขึ้นมานะคะ เป็นพลังงานความรักของคุณนะคะ Alchemy ตรงนี้นะคะ เป็นเหมือนกับ การพลิกแพลงแก้ปัญหาอะไรต่างๆนะคะ จนทำให้ คุณสองคนเนี่ยนะคะ ได้ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้เข้ามาช่วยเหลือกันนะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ แต่ว่าคุณสองคนช่วยกันคิด ช่วยกันแก้ไขปัญหาจนปัญหาต่างๆเนี่ยมันจบสิ้นไปได้นะคะ หรือว่าในฝั่งของคนนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาอะไรที่มันแบบอยู่ดีๆรุมล้อมเขาเข้ามาอีกนะคะ แล้วคุณก็ได้มีโอกาสเข้าไปช่วยทำให้ปัญหาตรงนี้มันจบไปนะคะ แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาก็อยากที่จะเริ่มใหม่กับคุณ นะคะ อืม ตรงนี้นะ อ่ะ อาจารย์มองว่าตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นไพ่ความสัมพันธ์ของคนที่ เอ่อ ถูก เขาเรียกว่าอะไรอะ ถูกพิษของความรักมาทั้งคู่นะคะ อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นฝ่ายที่น่าจะเลิกกับแฟนมานะคะ หรือว่าแฟนเสียชีวิตอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ผิดหวังกับความรักนะคะ หรืออาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายด้วยกันก็ได้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้มาอยู่ร่วมกันนะคะ อืม เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นการเริ่มใหม่ นะคะ เป็นทั้ง The Sun เป็นทั้ง The World นะคะ เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยได้ จบกับสิ่งที่เป็นความรู้สึกอะไรร้ายๆนะคะ ที่มันแบบอาจจะมีความรู้สึกนี้นะคะ อยู่บ้างนะคะ ในเวลาที่คุณอาจจะ อยู่คนเดียวหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นช่วงเวลาของการที่ได้ช่วยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ ความรักของคุณนะคะ อาจารย์มองว่าเป็นความรักที่มีความเข้าใจ มีการส่งเสริมให้กำลังใจ มีการแบบเติมพลังบวกให้กับกันและกันนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่เหมือนกับว่าคุณสองคนเนี่ยจะพัฒนาความรักนะคะ จนทำให้คู่ของคุณประสบความสำเร็จนะคะ ในด้านของ ฐานะสังคมนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ใช้ในเรื่องของเงินในเรื่องของความรู้หรืออะไรก็ตามนะคะ มาช่วยเหลือสังคมด้วยนะคะ ในอนาคตต่อไปนะคะ อืม เป็น The World ด้วย <laughs> นะคะ ดีใจกับชาวราศีพิจิกมากๆนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาพลังงานดีมากๆนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอเป็นไพ่ที่จะมา ให้คำแนะนำนะคะ กับชาวราศีพิจิกดีกว่านะคะ ขอบคุณชาวราศีพิจิกมากๆนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์หน่อยแน่นะคะ ถ้าใครนะคะ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มาดูกันนะคะ ว่าราศีพิจิก <laughs> จะได้รับคำแนะนำอะไรบ้าง มีไพ่ของ Return to Joy <laughs> ตรงมากกับเรื่องราวนะคะ ความรักของคุณเลยณเวลานี้นะคะ การ กลับมาสู่ชีวิตที่มีความสุข มีความสนุกสนาน มีความร่าเริงนะคะ มีความสุขสดชื่นในหัวใจนะคะ ช่วงเวลาร้ายๆของคุณทั้งคู่เนี่ยได้ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ เป็นจังหวะชีวิตของการได้เริ่มใหม่นะคะ หรือคุณเนี่ยจะได้มาเจอคู่บุญคู่แท้นะคะ ซึ่งจะช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้มีความเจริญ มีความสุขในชีวิตยิ่งๆขึ้นไปก็ได้นะคะอืม อ่ะ ต่อดีกว่า Do not be uh, frustrated นะคะ อย่าเครียด อย่าซีเรียสมากเกินไปนะคะ ปัญหาอะไรที่มีเข้ามาเนี่ย คุณสองคนน่าจะแบบช่วยกันแก้ได้นะคะ อาจารย์เห็นใบนี้ขึ้นมานะ น่าจะช่วยกันแก้ได้นะคะ มีความเหนื่อย คุณก็มีแบบปัญหาของก้าวไม้เท้าเข้ามาเหมือนกันนะคะ แต่ต่างฝ่ายเนี่ยน่าจะช่วยกัน แล้วก็จบกับปัญหาอะไรที่มันไม่ดีลงไปได้นะคะ พลังงานอะไรไม่ดีที่เข้ามาก็จะช่วยกันแก้ไขนะ จบแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ ตรงนี้ เอ่อ listen to advice นะคะ น่าจะเป็นการขอคำแนะนำจากคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในปัญหาที่คุณต้องพบเจอนะคะ หรือว่าให้ฟังคำแนะนำของกันและกันก็ได้ตรงนี้นะคะ สองหัวก็ดีกว่าหัวเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าด่วนที่จะคิดหรือตัดสินใจอะไรคนเดียวนะคะ ไพ่ก็ให้คำเตือนมาแบบนี้นะคะ ขออีกหนึ่งชุดชุดไหนดี อ่า เป็นชุดใหญ่ชุดนี้แล้วกันนะคะ Simple Life Simple Answer นะคะ สับยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าไพ่มีสีสันน่ารักมากๆนะคะ ชาวพิจิกนะคะ หลังจากที่ อาจารย์มองว่าน่าจะแบบคนสองคนก็น่าจะมีอายุกัน เอ่อ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ คงแบบอาจจะไม่ใช่คนที่เป็นแบบเพิ่งวัยรุ่นหรือหนุ่มสาวเท่าไหร่นะ อืม ตรงนี้ก็น่าจะเป็นความรักที่ คุณต้องผ่านการเรียนรู้นะคะ ผ่านประสบการณ์อะไรความผิดหวังอะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วในท้ายที่สุดนะ บางคนนะ บางคนเหมือนแบบช่วงแรกถอดใจแล้วนะว่าอาจจะอยู่คนเดียวเนาะ <laughs> น่าจะฝั่งนี้นะคะ อยู่คนเดียวนะ เป็นฤาษีอะนะคะ อืม แต่ก็เป็นฤาษีทั้งสองฝั่งนะ <laughs> ต่างคนเหมือนต่างถอดใจหรือเปล่าอยากอยู่คนเดียวละนะคะ แต่ว่าพอคุณถอดใจอะความรักดีๆก็มีเข้ามานะ อืม เหมือนกับว่าฟ้าก็ยังแบบเห็นใจคุณทั้งสองคนนะคะ หรือรอให้คุณสองคนเนี่ย คุณสองคนเนี่ยชดใช้หนี้กรรมต่างๆหมด แล้วคุณถึงได้มาเจอกันนะคะ แล้วเจอกันในช่วงเวลาชีวิตที่มีความพร้อมมากๆนะคะ ก็เป็นคู่ที่จะได้สนับสนุนเป็นคู่บุญบารมีนะคะ ที่จะช่วยเหลือกัน แล้วก็ได้ช่วยเหลือสังคมต่อไปด้วยนะคะ อาจารย์รู้สึกอย่างนั้นนะ Open your heart <laughs> เปิดใจนะคะ ไพ่น่ารักมาก เปิดใจนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่ดีพอนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่รอคอยมาทั้งชีวิตก็ได้นะคะ Open your heart นะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ Give yourself the best นะคะ <laughs> ให้ กำลังใจกับตัวเองนะคะ คุณน่ะทำดีที่สุดแล้ว คุณน่ะเป็นคนดีที่หนึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ขอให้มีความมั่นใจในตนเองนะคะ แล้วก็แก้ไขให้ผ่านพ้นไปให้ได้นะ หรือไพ่อาจจะแนะนำนะคะ ซื้อของขวัญเป็นรางวัลอะไรให้กับชีวิตของคุณบ้างก็ได้นะคะ เป็นของน่ารักสวยงามหรือของอะไรที่คุณอยากได้นะคะ Seek an expert นะคะ ปัญหาอะไรที่มันแบบต้องการความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะคะ ไพ่แนะนำว่าอย่าแบบคิดที่จะแก้ปัญหาเองนะ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดีกว่านะคะ อืม โอเค นะ เพราะนั้นตรงนี้นะ อาจารย์มองว่า ชาวพิจิกนะคะ ดวงความรักที่เป็นเรื่องราวความรักตรงนี้นะคะ ขึ้นมาแบบว่า จบได้ดีมากๆนะคะ อาจารย์ก็ขออวยพรนะคะ ให้ชาวราศีพิจิกนะคะ มีความสุขในชีวิตรักนะคะ ในรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ ถ้าคุณได้ผ่านการชดใช้กรรมอะไรตรงนี้มาตามเรื่องราวของความรักแล้วนะคะ ขอให้คุณได้เจอกับเขาคนนั้นโดยเร็วนะคะ แล้วก็ขอให้มีความรักที่ดีต่อกันนะคะ แล้วก็เป็นคู่บุญบารมีเป็นคู่ที่ส่งเสริมกันต่อไปนะคะ จะปีใหม่แล้วก็ขอให้มีความสุขสดชื่นสมหวังนะคะ ทั้งในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็ความรักเลยนะคะ สำหรับคลิปตรงนี้ก็จะมีทุกครึ่งเดือนนะคะ ก็ฝากติดตามช่องของอาจารย์หน่อยแน่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ